Hello ทุกคนวันนี้มารีวิวร้านขนมปังฝรั่งเศสนะ เพราะว่าเห็นหลายคนรีวิวบอกว่ามาหัวหินแล้วต้องซื้อร้านนี้กลับบ้านทุกคนเลย เราก็เลยเอองั้นลองมากินบ้าง อันแรกเราซื้อเป็นพับเห็ดนะทุกคน คือไส้ข้างในโอเคเลยนะ เขาให้เห็ดมาแบบเยอะอยู่ แล้วก็ราคาไม่แรงมาก แต่ว่าเราไม่ชอบแป้งมันตรงที่เวลาเรากินไปอะแบบแป้งมันจะร่วงเต็มพื้นอะเออ อันนี้คือข้อเสียแต่ว่าแป้งเขากรอบนะ แต่แค่ไม่ชอบตรงที่แบบเวลากินแล้วมันหกเลอะเทอะแบบเต็มพื้นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแกดูไส้ของเขาดิ คือมันโอเคเลยนะไส้ข้างในอะแบบมันดีเลยแหละ แต่เราอยากลองอีกอันหนึ่งก็คือ พับผักขมของเขามากเลย แต่ว่าวันนั้นอะเอาตังไปแบบไม่ได้เยอะก็เลยซื้อมาได้แค่สองอย่างนะทุกคน ก็ถือว่าโอเคนะทุกคนกินได้เพลินๆแล้วแต่ใครชอบนะ ต่อไปเป็นพายเนื้อบดนะทุกคน คือพายอันเนี้ยเราชอบแป้